โสรี จากเชียงรายเรียนเชิญครับคุณพ่อฐกฤตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์
ครับผม
นะสวัสดีท่านมัชฌิมานะฮะแล้วก็
ดีใจได้เจอคุณพ่ออีกหนึ่งรอบขอบคุณมากครับเชิญครับพ่อครับ
และท่านประธานรองประธานของ พร้อมมิตรนะฮะที่ได้ มีสิ่งดีๆนำมาเสนอให้กับพวกเรานะฮะที่ได้เข้ามาร่วมกัน ผมอาจจะใหม่กับเรื่องของการที่จะเข้ามาร่วม ธุรกิจแบบนี้นะฮะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตแบบนี้ พอดีคุณพิรมฤทัยก็ได้แนะนำให้รู้จักว่า ท่านสมัยหรือที่ท่านผู้ประสิทธิ์เนี่ยได้มีสินค้าดีๆนะคอยแนะนำสมัยที่อยู่ บริษัทเดิมนะฮะจนมาเปิดตรงนี้ และผมเองก็ค่อยก้าวกระโดดก็คือพา ลูกๆทุกๆคนเข้ามาทำก็เกือบจะ 40-50 ชีวิตในเวลาเดือนเดียวเนี่ยนะ ก็พากันทำโดยที่ จากการใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าก็คือในเรื่องของกาแฟบ้างผมจะดื่มกาแฟ ผมเคยดื่มกาแฟผมไปทำงานอยู่ต่างประเทศนานนะผมก็จะติดกาแฟ Coffee Break เวลาเราทำงานเนี่ย1 ชั่วโมงก็จะมีพัก 15 นาทีก็จะมา สนทนามาอะไรคนที่ร่วมงานมีห้อง Coffee Room Coffee Break มีทีมีอะไร หลังจากนั้นกลับมาจากเมืองนอกก็จะหยุด ดื่มกาแฟไปนานเหมือนกันนะก็ไม่เป็นคนที่ หยุดดื่มกาแฟหยุดสูบบุหรี่แต่ก่อนจะสูบซิการ์บุหรี่พวกนี้ก็หยุดไปหมดเลยนะก็ แต่ตอนหลังๆมาก็มาดื่มกาแฟทั่วๆไปไม่ได้เลือกไม่อะไรเพราะว่า ไปไหนก็ดื่มดื่มบ้างไม่ดื่มบ้างเป็นคนที่ดื่มกาแฟไม่หมดแก้ว ช่วง
อืม
ระยะหนึ่งนี่นะฮะท่านผมเดินทางเนี่ยพอดีก็ มันจะมีร้าน นกแก้วนะเขาเรียกว่าร้านอะไรที่อยู่ปตทนะฮะ
อืมครับ
แล้วเราก็ไปแวะพอแวะคนก็จะเอากาแฟมาให้ก็จะดื่มไม่หมดดื่มดู 2-3 ครั้งก็จะทิ้งไป จนระยะหลังมาเนี่ยก็ดื่มกาแฟก็ไม่รู้เป็นโลเป็นพลายอ่ะบางครั้งลูกน้องลูกศิษย์หลายคนก็จะเอากาแฟมาให้ เอามาทีก็เป็นกระปุกกระป๋องเยอะแยะเต็มเราก็ไปแจกต่ออันนี้ก็ถือเรื่องของการดื่มกาแฟ จนตอนหลังมาดื่มกาแฟนี่ก็ผมก็จะดื่มตลอดตอนนี้ทั้งสีดำนะ PM Coffee แล้วก็สีเขียวก็จะทานทุกอย่างหมดเลยทานวันหนึ่งประมาณสัก2 แก้ว3 แก้ว 2 แก้วบ้าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือเรื่องของ ผลิตภัณฑ์วากาเมะเนี่ย
อืมครับ
วากาเมะที่ติดใจเพราะว่าตัวเองช่วงประมาณเกือบ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะ2 คือ 3 เดือนผมไม่สบายเกิดจากการที่ผมเองก็ อันนี้คือที่พูดเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ตัวเองนะฮะมันไม่ใช่เรื่องของผมก็ไม่ได้คิดว่าบังเอิญนะฮะจริงๆเราเป็นคนที่ทานอาหารเสริมน้อยมาก ที่ทานน้อยเพราะว่าหนึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยแสวงหาแต่จะมีอาหารเสริมเยอะที่สุดนะถ้าอยู่บนโต๊ะนี่เต็มไปหมด
ครับ
ติดเยอะเขาจะส่งมาให้พ่อไม่สบายผมก็สอนมานู่นนี่ เต็มไปหมดนะเต็มไปหมดแต่ก็จะทานไม่หมดอีกเป็นคนที่ถ้าจะทานจริงๆก็คงจะในร่างกายคงจะมีอาหารเสริม
อืมอืม
ทีนี้ผลิตภัณฑ์นี้ทำไมต้องมาทานเพราะที่ พอไม่สบายเนี่ยเริ่มต้นนี่ผมเรื่องฟันก่อนเอาเล่าให้ฟังก่อนเรื่องฟัน
ครับ
ไปตรวจฟันปรากฏว่ามันเหมือนกับฟันมันโยกก็ไปหาหมอหมอก็เลยครั้งที่สองนัดอีกอาทิตย์ก็มาถอนผมซะ พอถอนฟันแล้วในฟันไอเราก็เป็นคนที่อายุมากแต่ก่อนในถอนฟันในปุ๊บเนี่ยคนเราเหมือนถอนฟันนะ มันจะวันสองวันก็จะปิดใช่ไหมครับมันกรามสุดท้ายเลยเป็นฟันกรามสุดท้าย
ครับ เออครับ
พอถอนมันรากเอาแข็งแรงก็แข็งแรงแล้วมาถอนแล้ว
อืม
ถอนยากมากพอถอนแล้วก็ปรากฏว่ามันจะเป็นรูอยู่เดี๋ยวนี้ยังเป็นรูอยู่เชื่อไหมนี่คือปัญหาผมนะ
อืม ครับ
ผมอักเสบอยู่เดือนหนึ่งจากเดือนหนึ่งลามมาเป็นไซนัสเนี่ยไซนัสเกิดขึ้นแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ไซนัสอาจจะเป็นโรคนะอาจจะเป็นตัวที่ผมมันมีเชื้ออยู่แล้วแต่ผมยับยั้งโดยการที่ผม เป็นคนที่ชอบยาดมเนี่ยดมยาดมอะไรพวกนี้ติดตัวเองมาตั้งแต่หลายปีแล้วนะ
อืมอืมครับครับ
เวลาไปหาหลวงปู่ ติดเพราะว่าแต่ก่อนไปติดไปหาหลวงปู่ครูอาจารย์เกือบ30 ปีเนี่ยสายหลวงปู่มั่นสาย หลายๆองค์เวลาสนทนาพระป่าก็จะติดตัวไปติดตัวจนมันก็เลยก็ติดนิสัย ก็นี่ส่วนหนึ่งก็จะทำให้เราไม่ค่อยมีน้ำมูก แต่อีกอันนึงใช้วิกเบบรับติดตัวเองมาตั้ง30
อืม
กว่าปีแล้วเดินทางก็ติดต่อ พอผมรู้ว่าไซนัสเนี่ยมันเกิดจากมีสิ่งหนึ่งเนี่ยเกิดจากเชื้อที่ มันเข้าไปในรูแล้วบางครั้งน้ำออกมาก็จะเกิดเป็นการ ไม่ 3-4 วันนะผมเจ็บใบหน้าเจ็บใบหน้าเกิดอาการเจ็บสองข้างข้างบนล่างเนี่ยนะ
อืม
ถ้ามีอาการนี้นี่คือไซนัสเลยไม่ต้องพูด แต่ผมก็ไปเอ็กซเรย์ไปหาหมอไปตรวจครั้งแรกเขาบอกเป็นไซนัส ทำยังไงทีนี้ก็เลยให้ยาผมดูว่าทานมันเป็น ผมมาดูยาเนี่ยเป็นยาแก้ปวดธรรมดาไม่มีอะไรเป็นยาปฏิชีวนะธรรมดาเป็น
อืม
anti เป็นพาราเซตามอลธรรมดาเนี่ย
ครับ
จะมีส่วนอันอื่นเช่น ไอเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยโพสแตนมั่งโปรเฟนมาเอามากินยาพวกนี้มันอันตรายนะเป็นเรื่องของไตมาก
อืมอืม
ตับมาก บดีคุณพิรมฤทัยเนี่ย ท่านก็ ที่เธอเป็นหัวหน้าสายเนี่ยที่ได้นำ คุณกำนกคุณกมลชนกเนี่ยเป็นเลขาเธอก็นำตัวนี้ มาให้ ผมทานดู พอเอามาปุ๊บผมก็จะพิจารณาผมเป็นคนที่ชอบทานและแคปซูลผมจะแกะ
อ้าว <chuckles> ครับ
ก็คงเหมือนกับท่านนะที่ท่านบอกว่าผมก็แกะแล้วผมก็กัด กัดแล้วผมก็มาชงนะชง
เออครับ
ผมจะมาชงกับน้ำแล้วผมจะมาดมดูมันมีกลิ่นของสมุนไพรที่ดี
อืมอืม
อันนี้เองที่ผมประทับใจว่า มันไม่ใช่มีกลิ่นยามันมีกลิ่นแม้แต่ที่ผมจะทานอยู่ประจำก็คือกระชายขาวที่เป็นแคปซูลแล้ว ก็มีเรื่องของฟ้าทลายโจรผมบางครั้งผมผสมกันเลยบางครั้งก็เคี้ยวขมๆทุกอย่าง ทุกอย่างนี่ขมหมดทั้งกระชายขาวทั้ง ทั้งในเรื่องของอะไรฟ้าทลายโจรขมนะขมมากแต่มันจะชอบอมไว้เพราะเราเป็นคนที่ร้อนในและก็เป็นคนที่มีไข้ลึกๆนะ
อืม
ใช่เพราะโรคประจำตัวผมเป็นเกาต์นี่ผมเป็นโรคมาเกือบ20
ครับ
ปีเต็ม 17-18 ปี
อืม
โรคเกาต์นี่ใครไม่เคยเป็นเนี่ยมันจะมีการคลั่นเนื้อคลั่นตัวนะพวกเราใครไม่เคยจะรู้คลั่นเนื้อเป็นไข้อ่อนๆเป็นไข้อ่อนๆเราบางครั้งบวมนี่ประมาณตอนนี้2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมลุมเราผมไม่เคยเป็นขนาดนี้1อักเสบที่บริเวณเหงือก2เป็นไซนัส3เป็นเกาต์
อืม
นะเป็นเกาต์ด้วยกันแล้วผมก็มีโรคพื้นฐานหัวใจด้วยหัวใจได้ไปตรวจเขาจะผ่าผมไม่ผ่าผมเป็นคนที่ไม่ตัดสินใจไม่ผ่า เขาบอกเสียชีวิตเสียก็เสียชีวิตแต่หัวใจตีบ3 เส้นหัวใจกล้ามเนื้ออ่อนถึงนั้น จากนั้นมาปีครึ่งผมยังไม่เป็นไรซึ่งเขาบอกว่าไม่นานจะต้องตาย
อืม อืม
ทีนี้เราเชื่อว่าสรีระร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันสามารถจะต่อต้านบางอย่างและก็สามารถที่จะสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาในการป้องกันเสริมสร้างซ่อมแซมถ้าเราจิตใจเราไม่เซื่องซึม
อืม
แล้วเราก็ออกกำลังกายเล็กน้อยตามสภาพของร่างกายของเรา ผมไม่มีปัญหาเรื่องเข่าก็ออกกำลังกายไม่ได้ ก็จะใช้ในการนั่งสมาธิด้วยอะไรด้วยของเราที่ผมทำมา20-30 ปีแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมเป็นคนที่ให้ธรรมะกับคนมาตลอดชีวิตมันก็เลย มันเป็นเหมือนการบริหารจิตของเราผสมกับ
ครับ
ช่วงหนึ่งก็ไปออกกำลังกายบ้างแล้วก็มา กินยาแต่ยาก็กินมาเยอะทีนี้จะเข้าเรื่องก็คือ สิ่งที่ผมได้ประทับใจกับวากาเมะเนี่ยกระชับนิดหนึ่งก็คือ ผมลองทานแบบอัดเต็มที่เลยนะ
อืมอืม
อัดเต็มที่วันหนึ่งประมาณ 5-6 เม็ดเลยบางครั้งกลางคืนเนี่ยลุกมาเคี้ยวลุกมาแกะเปลือกเนี่ยผมจะลุกมาแกะเปลือกอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย
อืม
ให้พวกเราดูเนี่ยลุกมาแกะเปลือก
ครับ
อย่างเงี้ยนะ ผมจะกัดตรงนี้นะ
กลึก <laughs> เออเออ
กัดลิ้นนิดนึงไม่เป็นงี้นะผมเทเลยเทใส่ใต้ลิ้น
อ๋อไม่ชงน้ำละ
ไม่ลง
อืมครับผมคุณพ่อทานทั้งผงเลย
อมไว้
อืมอืม
อมไปสักพัก อันนี้เราขอโทษนะที่ต้องแสดงสดๆเราเห็นแล้วก็
ค่ะ
ให้ดื่มน้ำตาม
อืม
ที่ผมบอกกับลูกๆผมว่ามันมีอรรถรส ถ้าเรา รับประทานแบบทั้งแคปซูลเนี่ยเราจะไม่รู้อรรถรส
อืมอืมอืม
การรับประทานยาผมอยากให้เราทุกคนได้รับประทานอาหารเสริมที่เมื่อกี้ต้องขออนุญาตยืมคำพูดของท่านอาจารย์ มาใช้อาจารย์ภูสิทธิ์ เป็น food tech ก็เหมือนเป็นเทคโนโลยีที่เรามาสร้างอาหารหรืออาหารเป็นเทคโนโลยีก็ตาม
อืมอืม
tech นี่ก็คือโอเคเป็นเทคโนโลยีที่เขามาทำเป็นอาหารเสริม ถ้าเรารับประทานอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรา เนี่ยมันยังซึมเข้าไปแล้วใต้ลิ้นมันจะมีรสชาติที่เราสามารถจะแยกได้
อืมอืมอืม ครับ
ผมว่านี่คือทักษะอันหนึ่งของการดื่มหรือการรับประทานการกินอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่า เป็นฟู้ดเทคควรจะลักษณะอย่างนี้นอกจากที่เป็นยา
อืม
นอกจากที่จะเป็นน้ำนะแต่ถ้าเป็นแคปซูลผมอยากแนะนำให้ดื่มแบบนี้
อืม อืม
การชงที่จะมาชงก็ช่างก็ชงก็ไม่เป็นไรแต่ก็ยังเสียรสชาตินะแต่ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยอมไปนิดหนึ่งแล้วค่อยดื่มนะครับ
<chuckles> ครับ
อันนี้เต็มรูปแบบ
อืมอืม
เต็มรูปแบบเลยนะ
ครับ
เหมือนกับเรากินอย่างเงี้ยทั่วไป แต่มันจะมีอันนี้ก็ไม่เสียหายแต่กว่าจะช้าบางคนกระเพาะไม่ดีอะไรดีก็จะย่อยยาก นะผมจึงไม่แนะนำให้ดื่มอย่างนี้ให้กินอย่างนี้นะแต่ก็ไม่เสียหายนะสำหรับคนทานยากแต่อันนี้หอมเนี่ยอมอยู่หอมในปากอยู่เลยนะ
อืม ครับ อืม
ทีนี้ก็รับประทานช่วง10 วันนะพูด10 วัน ไซนัสนี่แห้งเลยนะ จนมีคนเรียกว่าลุงไซนัสใครไม่เรียกผมลุงไซนัส
เออ
แห้งแห้งนะแห้งแห้งไม่มีน้ำมูกออกมา
ครับ
อาการที่เจ็บอยู่ข้างๆไม่มีเลยตอนนี้ไม่มีตอนนี้ก็แห้งแห้งไม่มีเลยนะ
อืม
ธรรมดาผมเป็นคนที่นักจามแห่งประเทศไทยจะจามดังมาก ตื่นเช้าจามดีๆฝรั่งออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ
ครับ
มันคิดว่าผมเป็นโควิดหรือเปล่าไม่รู้ทีนี้จริงไม่ใช่แต่ผมเป็นคนที่เนี่ยมันแพ้ภูมิแพ้แต่เดี๋ยวนี้สบาย นี่ยอมรับว่า
สิบ สิบวันแห้งเลยอืม
วัน วันแห้งน้ำมูกไม่มีไหลไม่เป็นไรอาการเจ็บบริเวณหมดแล้วตอนนี้จนปัจจุบันนี่
อืม ครับ
ส่วนหนึ่ง
อืม
ผมทานมาเนี่ย 2-3 กระปุกจะทานอยู่ทุกวันนี้ก็ทานแล้วแต่ ลดลงบ้างและส่วนหนึ่งที่ดีนะอยากจะบอกพวกเรา คนที่นอนดึก นอนดึกการเพลียเหนื่อยก็ได้นะชง1
อืม
เม็ด2 เม็ดแล้วแต่ จะให้ดีก็อาจจะเติมอะไรไปก็แล้วแต่ท่านที่บอกมีน้ำผึ้งมีมะนาวก็แล้วแต่ได้นะฮะ
อืมครับ
แล้วแต่รสชาติของท่านอันนั้นผมยืนยันว่า วากาเมะเนี่ย พูดง่ายๆมาเหมือนที่ใช้คำพูดตอบโจทย์ที่เราเป็นอะไรอยู่แต่ผมจะไม่ยืนยันไม่ชมจนกว่าเราจะรับประทานแล้วผมจะอยากแนะนำพี่น้องเราทุกคนที่
อืม อืม
อยู่ในพร้อมมิตรเนี่ย เราจะพูดอะไรอยากจะให้เรารับประทานเองผมจะบอกทุกๆคนก่อนที่เราจะไปเสนอขายอะไร
อืม
กาแฟเราก็ต้องดื่ม นะดื่มหรืออันนี้เราก็ต้องกิน เมื่อเรามีปัญหาเป็นหวัดเป็นอะไรพอเรากินเราพูดได้เต็มปากแล้วเราก็จะพูดได้เต็มปากว่า
อืม
ไอ้นี่มันดีอย่างไรมันอาจจะครอบจักรวาลก็จริงแต่เราอาจจะเป็นโรคหลายโรคไม่เท่ากันแต่มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือ
อืม
ถ้ามันทำให้คุณหายได้ หรือระงับยับยั้งในสิ่งที่คุณเป็นนั่นแสดงว่าสิ่งนี้มันดีจริงเราก็สามารถโฆษณา
อืม
เหมือนกับเราทำอะไรเนี่ยนะฮะถ้าเราเป็นผู้ที่พิสูจน์แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะบอกคนอื่นได้เต็มปากแต่ถ้าเราไปฟังบอกว่า อันนั้นดีอันนี้ดีแต่คุณไม่เคยซื้อมารับประทานเองผมเขียนผมซื้อถือว่ามันเสียหายมาก อย่างสินค้าของเรานี่มี3ชนิดนะฮะขออนุญาตต้องลามไปอีก
อืมครับ
กาแฟสีเขียว สีดำผมเรียกงี้มันยังง่ายสีเขียวก็กาแฟ ที่ทุกคนจะชอบเพราะว่ากลิ่นหอมกลมกล่อมหอมกลุ่นเหมาะสำหรับสุภาพสตรีและทุกคนก็กินได้นะ แต่สีดำเนี่ยคนบอกจะไม่อร่อยแต่ต้องดูว่าคุณภาพมันเขาจะเยอะเพราะว่าเขาจะมีสารอาหารแยกและสิ่งหนึ่งที่ตามมากับผมที่เห็นได้ชัดก็ ตั้งแต่ผมอยู่ในบริษัทนี้1 เดือนเต็มเนี่ยรู้จากน้ำหนักผม79บางวัน80ตอนนี้ผมเหลือ75
โอ้
ผมลดนะ
ครับ อืมอืมอืม
อันนี้เรื่องจริงอันนี้ผมไม่ใช่ผู้ชายที่ลดน้ำหนักเพราะผมอายุตอนนี้ก็65เข้าไปแล้ว
ครับ
ผมไม่ได้ออกกำลังกายมานานเพราะหัวเข่าผมไม่ดีแต่ก่อนผมออกกำลังกายวิ่งวันหนึ่ง6
อืม
กิโล 7 กิโลเย็น 2-3 กิโลทีนี้ผมหยุดมาตั้ง เกือบจะปีแล้วเพราะว่าสุขภาพขาไม่ดี
อืม
ตั้งแต่มาอยู่เชียงรายนี่ก็ได้ไปเดินแล้วแต่ก็หยุดมานาน แล้วพุงก็ออก ทีนี้มันก็กลุ้มใจเหมือนกันเพราะเสื้อผ้ากางเกงนี่ผมจะใส่ไม่ได้เดี๋ยวนี้เอามาใส่ได้นิดแต่ก็ยังรัดไม่ได้ก็จะใส่เกงวอร์มแต่นี่สิ่งที่มหัศจรรย์คือผมตกใจเหมือนกันเลย รับประทานอาหารเท่าเดิมผมจะทำอาหารส่วนมากจะมื้อหนึ่งมื้อหลัก แล้วก็เย็นมีนิดหน่อยจะทานอย่างเงี้ยก็ยังอ้วนผมขึ้นไปถึง80มีวันหนึ่งเหยียบ80 79อยู่นั่นนะ แต่อยู่ดีๆหลังจากทานทุกอย่างที่ผมตะลุมบอลโดยธรรมชาตินะไม่ได้ตั้งใจที่ลดอะไรหรอกเพราะว่าเราไปถือว่าเราอายุก็ขนาดนี้ถ้าลดมันมากก็ไม่ดีแต่ถ้าลดด้วยการที่เราออกกำลังกายดื่มอาหารให้ มีประโยชน์ต่อร่างกายนอนพักผ่อนเพียงพอแต่การนอนผมยังคุมไม่ได้เพราะผมจะนอนน้อยบางครั้งนอนตีหนึ่งตีสองตื่นก็ตีห้า
เย็นจะเปลี่ยนไม่ที่หลัง
ตื่นตีห้า 6 โมงบ้าง บางวันกลางวันก็จะมางีบเล็กๆน้อยแต่ทีนี้บางไม่ค่อยได้งีบเพราะงานจะหนัก2-3 วันจะทำงานหนักมาก
ครับครับ
ผมบอกว่าผมไม่ทราบว่าตัวไหนทำให้ลดนะ
เออ
สุภาพสตรีทั้งหลายนะครับเลือกเอา
<laughs> ครับ
เพราะ ผมเองนี่ ดื่มรับประทาน ทุกอันนะทั้งวากาเมะเนี่ย3 มื้อแน่นอน กาแฟสีเขียว บางวัน2 ซองสีดำ1 ซอง
อืมอืม
นะ ทำให้ผมลดน้ำหนักโดยธรรมชาติของผมนี่เดือนครึ่งที่ผมเข้ามาทำงานของท่านเนี่ยเดือนครึ่ง ตอนนี้ผมได้ PM4 แล้วนะ
อืม
และน้ำหนักผมลด เท่าไหร่รู้ไหมตอนนี้ผมเหลือ70 75 ชิวๆก็คือลดอยู่4
อ้าว
กิโลแล้วกันเอาเงี้ย
<laughs> ครับ
สิ่งที่มหัศจรรย์เรื่องจริงเมื่อเช้าที่ช่างมารับประทานอาหารอิ่มเต็มที่ทานน้ำพริกแล้วก็ทานผักเล็กน้อยน้ำหนักขึ้นมา
อืม
75.6 จาก80 79นะนี่ก็แสดงมันลดนะเพราะฉะนั้นนี่อยากจะบอก
ครับก็ยินดีกับคุณพ่อฐกฤตเนาะก็เพราะดูแล้วคุณพ่อร่างกายกระชุ่มกระชวยแล้วก็ผิวพรรณ ดูดีขึ้นจากเดิมก็ดีอยู่แล้วนะแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับอบอุ่นมากครับได้เจอกับคุณพ่อนะครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณพ่อครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับครับ
สวัสดีครับขอโชคดีครับ